คนรักสุขภาพต้องกินห้าสิ่งต่อไปนี้ หนึ่ง ผักกระเดา แซ่บอีหลี สอง ใบมะขามอ่อน สาม ผักบุ้งกินแล้วสายตาดี สี่ กระถินกินแล้ว บำรุง ข้อเท้า ห้า ผักกาดต้น ปิดท้ายด้วยน้ำ กินแล้วดีทุกวัน